จุกเลยเจอคำนี้เข้าไปหลังค่ายเพลงฟ้องพันล้าน นางงามสาวชื่อดังอิงฟ้าวราหะโพสต์ข้อความหลังเพิ่งโดนค่ายเพลงดังยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน ล้านบาท ข้อความระบุเอาไว้ว่า ถ้าเราออกมาพูดความจริงพร้อมพยาน คุณอาจจะไม่เหลือความน่าเชื่อถืออะไรเลยนะ พร้อมเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอสณวัฒน์ ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ว่า วันที่ปล่อยให้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู วันที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกิน เขาไปอยู่ไหน ไม่เคยมีแม้แต่การติดต่อ แต่วันนี้มาพร้อมกับเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ยังคงเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้สาวอิงฟ้าด้วยนะคะ